เอาของไปฝากตอนประมาณ บ่ายโมงใช่ไหมฮะแล้วก็กลับมาบ้านประมาณสักสี่โมงเย็น มีมีเสียงโทรศัพท์ดังเอ้ยเบอร์คุ้นๆเหมือนกับที่โทรไปบ่อยๆคือเบอร์เซเว่นนั่นแหละผมก็รับ ก็บอกนี่ปูนะคะจากเซเว่น คุณอิทธิพัฒน์ เราสนใจสินค้าคุณมากเลยตอนนี้ คุณสนใจอยากขายกับเราไหมสามพันสาขา
สามพันสาขา
สามพันสาขาซึ่งตอนนั้นผมแบบผมมองไปหลังบ้านผมเฮ้ยพนักงานห้าคนรวมผมเป็นคนที่หก เฮ้ยแล้วแบบ สามพันสาขานี่ต้องทอดต้องใช้สาหร่ายวันละกี่แผ่นวะต้องแบบต้องมีเครื่องจักรไหมต้องมีโรงงานอะไรไหมอย่างเงี้ย แต่ผมคิดพูดเหมือนนานนะฮะแต่จริงๆแล้วประมาณไม่เกินสิบวินาทีผมตอบคุณปูว่า พร้อมครับ
ช่วงหน้าครับเราจะมาดูกันเลยครับว่าเส้นทางสู่การเป็นเศรษฐีของต๊อกอิทธิพัฒน์หรือเถ้าแก่น้อยจะเป็นยังไงครับ ที่พระราชวังเคียงบ็อกใจกลางกรุงโซลครับผมกำลังนั่งพูดคุยอยู่กับเถ้าแก่น้อยครับเจ้าของธุรกิจสาหร่ายมูลค่าหลายพันล้านด้วยกันครับ เขาได้เล่าถึงชีวิตของเขาเลยครับตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีที่จะต้องดิ้นรนครับในการผลักดันให้ธุรกิจของเขาเกิดให้ได้โดยเฉพาะตอนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับตกลงไฟเขียวให้เถ้าแก่น้อยไปวางขายอยู่ในร้านของเขานั้น เขามีเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นแหละครับที่จะต้องทำให้ได้ถึงเป้ากับยอดสั่งซื้อ
ตอนนั้นโรงงานมีคนประมาณยี่สิบคน
ครับ
ในช่วงเจ็ดวันทุกคนไม่ได้หลับได้นอนแต่เพิ่มมาเป็นสามสิบคนช่วงวันสามวันสุดท้ายเพราะเอาเพื่อนพี่สาวเอาญาติเอาทุกอย่างช่วยกันหมดเลย
อืม
คณะส่งแปดโมงแต่เที่ยงแล้วผมยังแพ็คของอยู่เลย
ครับ
ประมาณบ่ายโมงผมทำเสร็จ ด้วยความกลัวว่า กลัวเขาจะไม่รับของเพราะจัดซื้อทางทางเซเว่นบอกว่าถ้าคุณส่งไม่ตรงเวลาเนี่ยคุณจะต้อง ไปส่งอีกสองอาทิตย์นะ
อืม
แล้วพี่วู้ดดี้คิดดูดิคนผลิตสิบวันอ่ะห้ากว่าจะได้ห้าหมื่นซองอ่ะแล้วต้องไปเสียเวลาอีกสองอาทิตย์อ่ะเสียโอกาสทางธุรกิจขนาดไหนแล้วเครียดแค่ไหน
ถูก ครับ
ผมก็เลยเฮ้ย สงสัยต้อง เอาใช้ความเป็นเจ้าของละขับรถนำหน้ารถหกล้อไปเลย ครับ
ไปสกัดไว้ก่อนเหรอ
อ่าแบบเฮ้ยผมเจ้าของนะอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงปุ๊บไปเจอ checker บอกผมมาจากเถ้าแก่น้อยครับผม เนี่ยผมทำผลิตครั้งแรกให้เซเว่นเนี่ยพอดีมาช้านิดนึงไงให้ผมให้ผมลงของเลยนะ
ครับ
ผมคิดว่าเขาคงผมในใจผมคิดนักติดในแง่ลบเลยนะเฮ้ยไม่ได้เขาคงไม่ลงแต่เขากลับตอบว่าอ๋อช่องนั้นเลยช่องสิบเอ็ดเนี่ยไปลงเลยเนี่ยช่องนี้ลงได้เลยน้องลงได้เลย
อืม
ผมก็รีบไปบอกพี่ชายเฮ้ยเขาให้ลงนะช่องสิบเอ็ดรีบไปลงเลย
ครับ
พี่ชายไม่พูดอะไรเลยยื่นกระดาษทิชชู่ให้ผม
เพราะอะไร
เลือดกำเดาผมไหล แบบเยิ้มเลยเพราะว่าผมไม่นอนมาสองสามวันเลยฮะมีหน้าแล้วเขาถึงแบบคือเซเว่นเขาไม่ได้อะไรคือเขาอาจจะมีกฎระเบียบแต่ว่าเขาเห็นผมเลือดกำเดาไหลคือแบบเขาก็เลยแบบเฮ้ยเพราะเลือดผมเขาเลยแบบให้ผมได้ลงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ธุรกิจของเขาเติบใหญ่ขึ้นแล้วนะครับจากเดิมที่มีพนักงานเพียงแค่ไม่กี่คนทำงานกันอยู่หลังบ้านวันนี้เขามีพนักงานกว่าพันคนครับบนเนื้อที่ของโรงงานที่มีมากกว่าสิบไร่ด้วยกัน และจะบอกให้เลยนะครับว่าไม่มีใครคิดเลยครับว่าแบรนด์ยี่ห้อเถ้าแก่น้อยจะกลายเป็นแบรนด์ที่ดังระดับเอเชียไปซะแล้ว ที่สำคัญครับทั้งหมดเกิดขึ้น จากผู้ชายที่หลายคนยังเรียกว่าเป็นวัยรุ่น ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จเพราะอะไร และเขามีปรัชญาอะไรบ้างในการทำงาน ผมเชื่อว่าคงมีหลายคน อยากจะรู้ครับ
คนที่จะประสบความสำเร็จนะผมคิดว่าต้องมีสามอย่างด้วยกัน
คือหนึ่ง
หนึ่งถาม
สอง
ถาม
สาม
ถามอีก
ถามหมดเลย คุณถามทุกคนทุกอย่างป่ะ
ผมอยากรู้เลยผมถามหมดอย่างอย่างตอนที่ผมทำเก่ารัดเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมไม่มีข้อมูลเลยเลยนะ
ครับ
แต่ผมอยากทำอ่ะ แจกอย่างนี้ทำไมต้องแช่น้ำเก่ารัดทำไมต้องคั่วด้วยหินทำไมคือบางคนก็บอกจริงบ้างไม่จริงบ้างคือพอถามรวมๆแล้วเป็นสิบเนี่ยประเมินกันแล้วมันต้องใช่
ได้รับแรงบันดาลใจจากใครมากที่สุดในแง่ของธุรกิจ
ถ้าเกิดเป็นครอบครัวผมได้รับจากคุณพ่อเพราะว่าผมเห็นป้าผมเป็นนักธุรกิจมาก่อนคือมันมันรู้สึกว่ามันเท่เพราะเวลาป้าเดินไปไหนเฮ้ยหรือไปทำตรงนี้ไปทำตรงนี้คือแบบสั่งงานคนได้อะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากหลักอยากเป็น
แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เถ้าแก่น้อยชอบทำมากที่สุด ก็คือคลุกคลีกับสาหร่ายของเขานั่นเองแหละครับ
ผมสามารถอยู่กับมันได้วันหนึ่งเป็นสิบชั่วโมง
สาหร่ายเนี่ยนะ
แต่สำหรับคนที่ไม่มีความไม่มีความชอบหรือว่าบริษัทใหญ่ที่มามาทำเนี่ย เขาอาจจะมีสินค้าเป็นเป็นร้อยเป็นพันอย่างเขาโฟกัสสินค้าได้วันละกี่ชั่วโมงพี่วู้ดดี้สามสี่ชั่วโมง แต่ผมผมคิดว่าผมโฟกัสกับสินค้าได้วันละเป็นสิบชั่วโมงก็พี่ก็ลองดูว่าใครจะ ทำอะไรได้มากกว่ากัน
ตอนนี้เราส่งออกไปประเทศไหนบ้าง
ทุกที่ในเอเชียฮะเว้นประเทศญี่ปุ่น
ทุกที่ในเอเชียยกยกเว้นญี่ปุ่น
ใช่ เราจะติดเรื่องโควต้าเพราะว่าต้องมีโควต้านำเข้า
อเมริกากับยุโรปเมื่อไหร่จะเจอเถ้าแก่น้อย
อเมริกามีฮะ
มีด้วย
มีมีแต่เราไม่ได้โฟกัสตลาดที่อเมริกา
ในปีนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบสองมีคนบอกว่า ธุรกิจทั่วโลกจะย่ำแย่งเถ้าแก่น้อยมองว่ายังไงครับ
คืออย่างนี้ครับพี่พี่วู้ดดี้คือผมคิดว่าคนเรา จะทำอะไรสักอย่างจะเริ่มทำอะไรสักอย่างนะต้องเริ่มจากทัศนคติของตัวเองก่อนปีนี้ใครๆก็บอกว่าเผาจริงแต่พี่วู้ดดี้อย่าลืมว่างานศพเนี่ย มันยังมีสัปเหร่อ มีคนขายโจ๊ก มีคนขายพวงหรีดคือจะบอกว่าไม่มีโอกาสอยู่นั้นแหละ แต่คุณต้องหาโอกาสได้ว่าคุณจะหาได้มากน้อยคุณจะเป็นอะไรในนั้น ฮะคุณจะเป็นศพหรือเปล่าหรือคุณจะเป็นขายคนขายพวงหรีด
ครับ ครับ
ครับ แต่สำหรับเถ้าแก่น้อยเนี่ยคือไม่ใช่ศพแน่นอน
ตั้งเป้าไว้กี่ล้านครับปีนี้
สองพันครับ
สองพันล้าน
เป้านี้อาจจะทำให้หลายคนตกใจนะครับ กับเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองในช่วงปีนี้ แต่ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งแหละครับ ที่หลายคนไม่คิดครับ นั่นก็คือการที่เขาตัดสินใจลงมาเล่นโฆษณาตัวใหม่ของเขาเองเลยแหละครับ นี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ใหม่ของเขาแหละครับ นั่นก็คือการที่เขาจะต้องวางการตลาดให้กับตัวเองครับ
ทำไมเราเลือกเอาตัวเองยอมเอาตัวเองเข้าไปใส่เอาตัวเองเข้าไป present เนี่ย เป็นไปได้ไหมมันถือว่าเป็นการโปรโมทให้คนรู้จักคนชื่อท็อปไปในตัว
คือ ถ้าผมอยากจะ โปรโมทผมคงไม่ต้องมาเป็น เป็นพระเอกหรือว่าเป็นเป็นเป็นคนแสดงในมิวสิกผมผมคิดว่าผมมีวิธีโปรโมทที่ดีกว่านั้นแต่ที่ผมอยากทำคือตั้งแต่ผมเริ่มทำงานเราเนี่ยผมทำทุกตำแหน่งนะ
ครับ
สมัยก่อนผมเริ่มผมสร้างโรงงานเนี่ยผมก็เป็นผู้จัดการโรงงานเป็นเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดเป็น อาร์ แอนด์ ดี เป็นคนล้างพื้นโรงงานก็ทำคือเป็นหมดเลยทุกอย่างจนมาถึงวันนี้ผมมีโอกาสที่ผมจะได้ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ผมจะได้แสดง ความรู้สึกที่ผมอยากให้ผู้บริโภคมีความทรงจำกับเถ้าแก่น้อยเนี่ย ผมเลยอยากแสดงเองผมอยากทุ่มเทกับมัน
กลัวไหมว่า เปิดตัวขนาดนี้แล้วบางทีอาจจะต้องไป เสียเวลาอย่างอื่นกับการถ่ายแบบเล่นละครหรือก็ตามเพราะคุณหน้าตาคุณนี่มันก็ไม่ขี้เหร่นะ
ผมไม่เคยใฝ่ฝันว่าผมเป็นดาราหรือผมเป็นนายแบบเลยผมไม่ใช่
คุณคือนักธุรกิจ
ผมคิดว่าผมชอบทำธุรกิจครับ
แล้วหลังจากออกรายการไปเนี่ยอนาคตเนี่ยสมมุติว่ามี สุภาพสตรีเข้ามามากขึ้นเนี่ยชีวิตจะผันผวนไหม
ผมคิดว่าผมทำอะไรผมทุ่มเทนะอย่างผมทำอะไรทำธุรกิจเนี่ยผมก็ทุ่มเทกับธุรกิจเต็มที่ผมจะดีกับใครหรือรักใครสักคนหนึ่งผมก็ทุ่มเทกับมันผมคิดว่าการที่มีคนเข้าใจเราครับโดยที่ไม่เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่รวยหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังคือเขาสามารถอยู่กับเราได้ไม่ว่าเราอยู่ในสภาวะไหนได้นั้นสำคัญที่สุด
อ่า ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่เนี่ยคงจะได้ข้อมูลมากมาย เกี่ยวกับเรื่องทำการทำธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยถ้าใครที่ดูอยู่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยคุณมีอะไรจะบอกเขาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจครับคุณต๊อบ
สำหรับส่วนตัวผมนะฮะผม ผมถ้าคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจอยู่หรือกำลังจะ หรือกำลังจะทำผมจะจะบอกว่าถ้ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยทำให้คุณท้อแท้เนี่ยอย่ายอมแพ้คือไม่ว่าคุณจะทำแล้วคุณพลาดหรือว่าคุณหมด เงินหมดทรัพย์สินหมด อะไรหมดแต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องไม่หมดคืออย่าหมดกำลังใจเพราะถ้าเราหมดกำลังใจ เราจะไม่สามารถเดินต่อไปได้คือถ้าเรายอมแพ้นั่นแหละคือแพ้จริงๆแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันก็ไม่มีวันจบ ครับ
ใครจะไปเชื่อเลยครับว่าจากเดิมวันนั้นที่คุณพ่อเขาแซวเล่นๆว่าลูกของเขาคือเถ้าแก่น้อย วันนี้อิทธิพัฒน์กุลพงษ์วณิชได้กลายเป็นเถ้าแก่น้อยอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ ตอนนี้ยังมีค้างอยู่อีกหนึ่งเรื่องครับที่ประเทศเกาหลี นั่นก็คือเรื่องการตัดสินใจทำจมูกใหม่ของผมนั่นเองฮะ แต่พอคิดไปคิดมาแล้วผมตัดสินใจแล้วแหละครับว่า จะ ไม่ทำแล้วนะครับ เพราะกลัวว่าถ้าออกมาแล้วเราเองนั้นไม่พอใจมันอาจจะกลายเป็นความทุกข์ จะต้องเจ็บทั้งตัวแล้วมาเจ็บทั้งใจเนี่ยผมว่าท่าทางจะไม่คุ้มสำหรับผมนะครับ มาเที่ยวทั้งทีแล้วจะต้องมานั่งทุกข์อยู่ทำไมล่ะฮะ ชีวิตของคนเรามันสั้นเหลือเกินครับ สั้น จนผมคิดว่าต่อจากนี้ไป ชีวิตผมจะไม่มีที่เหลือ ให้กับความทุกข์อีกแล้ว ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย สัปดาห์ เขาไม่ใช่ดารา แต่หลายคนจะรู้จักเขาในนามผู้จัดการซูเปอร์สตาร์ สัปดาห์หน้าครับเราจะถามตรงที่สุดกับเอ ศุภชัยศรีวิจิตรติดตามคืนวันอาทิตย์หน้าสี่ทุ่มครึ่ง